ชานชาลา 4 เป็นชานชาลาที่ไม่มีหลังคา วันจันทร์ที่ 26 กันยายน 2565 10 นาฬิกา 58 นาทีครับ ลพบุรี กรุงเทพ ฝ่าสายฝนเข้ามาส่งผู้โดยสาร ชานชาลา 4 เป็นชานชาลาที่ไม่มีหลังคา ต้องตากฝนวิ่งฝ่ากันเข้ามาครับ
มีความประสงค์จะลง
หลังจากรถจอดนะครับ ชานชาลา 4 วันนี้ฝนตกนะฮะ เรามาดูว่าชานชาลา 4 ลงแล้วเป็นยังไงครับ เปียกฝนแบบนี้นะครับ ตากฝนเดินข้ามทางมา ถ้าเตรียมตัวเอาร่มเอาชุดกันฝนมาก็โอเค นี่ฮะ สถานีนี้ก็จะมีแค่หลังคาบริเวณชาน 1 ชาน 2 เท่านั้น ส่วนชานชาลา 3 4 ไม่มี นี่คือบรรยากาศเดินทางวันฝนตก ฝ่าฝนกันแล้วครับ สำหรับชานชาลา 4 จอดเมื่อไหร่ก็ต้องฝ่าออกมา ฝนจะหนักจะเบาก็ต้องฝ่า ก็ต้องผ่านนะ เพราะว่าต้องลงแล้ว ไม่ลงไม่ได้นะครับ ขบวน 304 ออกไปแล้ว เสียงเร่งเครื่องไปแล้วครับ ลพบุรี กรุงเทพ ผู้โดยสารก็ปรับตัวนะครับ ปรับตัว พกร่ม พกชุดกันฝนมาได้ นั่นแหละครับ รถออกไปแล้ว การเดินทางวันฝนตกก็ประมาณนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ